สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิถีของคนนะครับ แถวบ้านนาดอกไม้ที่ฝายนะครับ ฝายบ้านเฮา ก็สิมีเซียนแอดนะครับ เซียนโอ แล้วก็สิเป็น
เซียนตั้ม
เซียนตั้ม แล้วก็สิเป็นเซียนอิม แล้วก็สิมี
ถ่าย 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 ถ่าย
แล้วก็สิมีนะครับ ผู้ชมมาเบิ่งอีกคนหนึ่งนะครับ
ถ่ายไปทาง ถ่ายไปทาง
อันนี้ก็
มึงก็เปิดฝาแล้ววะ
โอ้ เปิด มาเปิดดู ผลผลิตที่เขาได้มานะครับมื้อนี้ ปลากดน่ากินบ้านเฮาครับ หากินง่ายบ้านเฮานะ โอก็ดึงขึ้นมาแล้วครับ โอก็ปล่อยไปอีกตัวหนึงครับพี่น้อง
เฮ้ย สาวนะครับเลย
โอก็ปล่อยไปอีกแล้วตัวหนึง โอ้ยเนาะ เดี๋ยวมันได้อีกที
ตัวนี้ง่ายเลย ในการ
เปรียบเทียบบ่ได้กับในโทรศัพท์ เพราะว่ามันน้อยเด้อ ต้องยกขึ้นมาแล้วก็ปะเอ็ดปากมือเจ้าของ เจ็บหลายแสดงว่าตัวใหญ่ เบิ่งเหยื่อครับ
รุดอีกแล้วเลย
เหยื่อนี่เป็นเหยื่อเหม็นชั้นดีนะครับ บักโอสิไปร้านอาหารดู เพราะว่ามันจกหีซาลาวแล้วก็มาเอา
เอาแม่มัน
โอ้ ต้องตัดออกเลย ตรงนี้มันบ่ดูบ่ดี อันสิเอาลงนี่ คือเขาเจ้า เฮ้ย ไม่แล้วนะน้องอิมนะ ละตายแล้วบัดนี้ กูสิบ่ได้ไป
เดี๋ยวมึงทำตัวนี้เดี๋ยว
ซื้อเบ็ดบ่เนาะบัดนี้ มื้อนี้กูสิบ่ได้ไปซื้อเบ็ดบ่เนาะ
5 บาท 5 บาท
โอ้ย คันมันมีอยู่
ไม่ไผ่เลย ง่ายๆ ซะก่อน
เฮาก็สิไปเบิ่งเซาะป้อมมันสีส้มเลย ซูมเข้าไป นี่เขาเอิ้นว่าป้อม ป้อมเบ็ดนะครับ อันนี้ของเซียนโอ อันนี้ เอ็ดหลุดไปแล้วสามตัวแล้ว เบ็ดขี้กะอุบาทว์ เบ็ดขี้ลืมอุบาทว์เลย มีฝนอุบาทว์เบ็ดเพิ่นก็ได้
มันผิดยี่ห้อ เบ็ดผิดยี่ห้ออยู่
อันนี้ฝายนาดอกไม้ครับ แล้วก็สิตอดครับ
ทำไมเขากันแห่ขึ้นไปเต็มตลอดเลย
ว่าวิดีโอไว้กูไม่ได้แชร์ เอา มันก็ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
มันจะเข้ากล้องในป่าตัวนี้ เอาเลย โอ้ สงสัยมันจะเข้ากล้องป่าตัวนี้นะพี่น้อง เฮ้ย แน่นอนวะ
ข้างขนาดนี้ หัวสิบ่ได้
อันนี้ลองให้ฟังดูสักก่อนจำนิดนึง
มันของเซียนโอ ซ้ำนี่ก็พอรู้พอมีแล้ว
บ่รู้หลาย
มาลองเยื่อไว้เสื้อนี่ลองเยื่อไว้
เหยื่อได้มาจากขี้กระตือชั้นดีของก้นหมา <laughs> โอ้ ล้อเล่นนะครับ
ขี้พร้อมก้อนหนึ่ง
มันเป็นสูตรพิเศษนะครับ ที่หมักประมาณ 80 ปีขึ้นหลัง
ใส่ขี้พร้อมก้อนหนึ่งเลย
แล้วเขาก็เห็นแคขึ้นมาตัวหนึ่งอยู่พู้นละ แคครับ แคน้อย เห็นตะหลังไว้ แล้วซีดเบ็ดเอาขึ้นมาเอ็ดอ้อมแคอยู่ตอนแรกนี่ละ เอา เซียนโอได้ไปแล้วตัวหนึ่ง เอาตัวมองเก้า เซียนโอนะครับ ก็คนยามดิ
ไอ้ให้เสื้อใส่เสื้อเสื้อดูเสื้อดู
เซียนแอดเงียบเงาไปแล้ว เซียนแอดเมื่อกี้ได้อยู่ตัวหนึ่ง ตัวแซมด้าง เซียนแอดแซมด้าง หอยอิ่ม
ให้ซีเรียม ซีเรียม ซีเรียมรู้ ซีเรียมรู้
หาอะไรได้ หาไม่เส้นพิเศษมันนี่
เอานิ้มไปได้การแม่
ฮะ
เขาไม่ได้ห่อมาแน่นอน เอานิ้มเลย
เซียนโอสงสัยจะเอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ไปไล่ตัวไป
ห้า อันนี้เขาเอิ้นว่าปลากำลังตอดครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง เซียนโออีกแล้วครับ หนึ่งตัว เรียบร้อย โอ้ย อย่ามากระดึงแห้งพูด
3 2 1
มึงเอ็ดเนี่ยไม่ดีไง เอาพอละ มัน